สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง NoonieNone นะคะ นี่ก็มิลลี่นะคะ และในคลิปนี้นะคะ มินก็จะมารีวิวว่าการติดโควิดใน Sydney มันเป็นยังไงค่ะ คือ ก็คือเราต้องกักตัวยังไง ไปโรงพยาบาลไหม แล้วมีใครรัฐบาลช่วยเราอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ คือแค่ว่าหลังจากล็อกดาวน์เสร็จ มินก็ไปทำงาน ทำงานเรียน ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำวิดีโอ แต่ว่าช่วงนี้ เพราะว่าที่ Sydney นี้สถานการณ์โควิดก็เริ่มกลับมาอีกแล้วนะคะ แล้วคือว่าเคสก็เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เป็นเป็นหมื่นแล้วค่ะตอนเนี้ยต่อวัน แล้ว คือมินก็ ป้องกันตัวอย่างดีแล้วนะคะ คือใส่มาสก์ทาเอ่อใช้ไอแอลกอฮอล์แต่ว่า ไม่รู้ว่า ไปติดมาจากไหน คือมินเพิ่งหายจาก โควิดมาค่ะ มินก็เลยต้องมากักตัวที่บ้าน คือ คือมินเริ่มมีอาการ มินก็เลยต้องมินก็เลยไปตรวจไอ พี ซี อาร์ แบบ drive thru นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็กักตัวแล้วก็ รอผล แล้วพอผลออกอะค่ะ อ้าว positive เฉยเลยค่ะ ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าให้กักตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็เหมือนว่ากินยาตามอาการ คือเขาไม่ได้บอกให้เราไปหาหมอหรือว่าไปโรงพยาบาลหรืออะไรนะคะ คือเขาบอกให้เราอยู่ที่บ้านเอง ดูแลตัวเอง <laughs> ก็เลยก็เลยเออมินก็เลยกินเอ่ออะไรนะ กินยา ไบโซวอน เพราะว่าเออแบบว่าช่วยอะไรนะ พวกเสมหะอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ มินก็กิน Strepsils เพราะว่าเจ็บคอ แล้วมันก็มีใช้ไอ้อะไรนะ เบนตาดีนที่แบบสำหรับกลั้วกลั้วคอค่ะ ไม่ใช่แบบทายานะคะ แล้ว คือมินก็โชคดีที่ว่าอาการมินไม่ได้แบบหนักมาก เหมือนกับว่ามีมีเออเขาเรียกนะมีไข้หรือว่าพวกที่ว่าไอเยอะเกินหรือว่าแบบ เออกินไม่รู้รสอะค่ะ ก็ถือว่าโชคดีที่ว่า อาการไม่ได้หนักมาก แล้วคือหลังจากที่มินติดใช่ไหมมินต้องกักตัวอยู่สิบวัน แล้วคือเพื่อนมินก็มีติดกันเยอะ เขาก็เลยบอกว่าเราไปเคลมเงินได้นะช่วงนี้ ช่วงที่เรากักตัวแล้วไม่ได้ทำงาน แล้วมินก็เลยเข้าไปในเอ่อ New South Wales Service เอ่อเว็บไซต์ แล้วมันคือมันก็จะมีฟอร์มอย่างหนึ่งให้ ให้ให้ให้กรอก แล้วก็เหมือนส่งผ่านทาง Centrelink ไปอะค่ะ คือทีแรกเขาบอกว่าให้โทรไปก็ได้ แต่มินโทร สองสามวันที่ผ่านมาเขาบอกมันปิดตลอด มินก็เลยเอ่อปริ้นไอ้ฟอร์มนั้นมา แล้วก็กรอกแล้วก็ส่งส่งเข้าไปใน Centrelink แล้วตอนนี้ก็คือรอผลอยู่ว่าตกลงจะได้เงินจริงๆไหมอะค่ะ ก็คือตอนนี้มินก็กักตัวครบเรียบร้อย แล้วอาการมินก็หายไปแล้ว สักพักใหญ่เหมือนกันค่ะ แล้วตอนนี้คือแล้วทาง New South Wales Health เขาก็ส่งเหมือนใบ certificate มาว่ารับรองว่ามินอะกักตัวครบแล้วแล้วสบายดีแล้ว แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตตามปกติข้างนอกได้เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ คือมันโชคดีที่ว่ามินอะฉีดฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็ม ก็เลยเอ่ออาการก็เลยไม่ได้รุนแรงมาก ก็เลยไม่มีไข้ไม่มีอะไร คือมันก็น่าจะขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยมั้งคะว่าภูมิต้านทานเราอะสูงขนาดไหนแข็งแรงขนาดไหน แต่อย่างว่าค่ะโควิดน่าจะอยู่กับเราไปอีกนาน <laughs> ทุกคนก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพร่างกาย ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วใส่มาสก์ก็น่าใส่ประมาณ สองสาม ชั้นนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะแข็งแรงแข็งแรง งั้นก็จบกันลงกันแค่นี้นะคะ งั้นบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ